สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การหว่านข้าว นะครับผม ข้าวนาปีนะครับ นาปีข้าว105นะครับผม มะลิ105นะครับ นี่ก็ นะครับรถไถ จอห์นเดียร์ ใช้วิธีในการ คือไถเป็นรอบแรกนะครับไถรอบแรกแล้วหนึ่งรอบแล้วก็ ตอนนี้ก็ ไถแล้วก็ คาดเลยครับนี่ครับ คือไถกลบ ข้าวนะครับข้าวหว่านไปแล้วนะครับแล้วก็ คือไถรอบแล้วก็กลบเลยครับ คือวิธีนี้ก็ จะได้แบบวิธี ข้าวอยู่ กลบลึกพอสมควรนะครับ กันนกกันไก่กันอะไรครับเพราะว่ามีบ้านคนอยู่ด้วย นกก็มารออยู่ ถ้าวิธีการปั่นก็ ข้าวอาจจะอยู่ข้างบนบ้างแต่ตัวนี้ก็ไถแล้วก็ คาดไปเลยครับไถ กบข้าวแล้วก็คลาดเลยนะครับ วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ผมคิดนะครับนี่ ดู ที่นานี้ก็ประมาณ8 ไร่นะครับผม ก็ปีนี้ก็ ฝนแรงทิ้งช่วงไปไกลครับ แดดแรงมากครับ อยู่สุรินทร์นะครับ อุณหภูมิ 44 องศา ร้อนมากก็เลยแห้งแล้งครับตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้วก็เลยได้เพิ่งหว่านครับ วันนี้วันที่ 28 พฤษภานะครับ เพิ่งได้ ไถหว่านข้าวครับผม ปกติต้องหว่านตั้งแต่ช่วงต้นๆพฤษภาแล้วนะครับ แต่รอบนี้ก็ฝน นานเกินไปครับก็เลยแบบหว่านช้านะครับ เพิ่งมาเพิ่งไถดินเข้านะครับ งัดดินที่ไถนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ดินที่ คลาดแล้วก็หว่าน แล้วก็ไถกบแล้วก็คลาดนะครับนี่ ความ ละเอียดความอะไรก็ได้ครับ ก็กันนกพอสมควรนะครับกันนกกันเป็ดกันไก่ก็ ดีพอสมควรครับ ก็เป็ดไก่ก็ เขี่ยยากเหมือนกันก็อยู่กบอยู่ลึกพอสมควร ต้องรอดูอัตราการงอกนะครับว่าจะงอก ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ รถไถมาแล้วครับ ก็ไถของลุงแกทุกปีนะครับ นาแกก็อยู่ข้างๆนู่นครับ แกของแกทำเสร็จแล้วนะครับเหลือของผม ปีที่แล้ว ข้าวไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่า น้ำมาเร็วเกินครับแล้วก็ไถก็ งอกบ้างไม่งอกบ้างแล้วก็ มันมีน้ำขังครับก็เลยแบบเป็นล้อรถ ลึกเลยครับเป็นร่องขี้เหร่มากเลยครับปีที่แล้ว ถ้าใครดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นนะครับว่าปีที่แล้วก็เป็นยังไงนะครับ ปีนี้ก็ กำลังสวยครับ รอให้งอกก็ แล้วก็มาล้อมตะข่ายนะ ตะข่ายรอบๆนี่ครับ ล้อมตะข่ายเขียวนะครับ ไม่ให้เป็ดให้ไก่เข้ามานะครับ ทีนี้ปีนี้ทำนาตรงนี้เป็นปีที่2ครับทำเองนะครับก่อนหน้านี้ก็พ่อเป็นคนทำ ปีนี้ทำเองครับ ปีที่แล้วก็ทำเองครับ ก็ปีที่แล้วได้ข้าวไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้คน เขามาฉีดพ่นข้าวให้นะครับก็ กระเด็นตามคันนาเยอะอยู่ครับ ก็ต้องมาตามเก็บนี่ครับ ตามเก็บ ก็คาดเกลี่ยลงครับ เขาหว่านเร่งครับหว่านเร่งเขาไปรับงานต่อครับ นี่ครับรถไถ คาดแล้วก็ ไถแล้วก็คลาดกลบเลยครับ ทีนี้ก็ ทำเป็นปีแรกนะครับปีนี้ปีที่แล้วก็ปั่นเอานะครับปั่น รอดูนะครับว่าปีนี้ข้าวจะออกมาเป็นยังไงแต่คงจะดีกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเสียเยอะครับเสียกับเชอรี่ด้วยแล้วก็ข้าวไม่งอกด้วยครับ แล้วก็น้ำขังน้ำท่วม เสียข้าวไปเยอะครับ ปีที่แล้ว แต่ก็ถามว่ายังได้ไหมก็ได้อยู่ครับแต่ก็ไม่ขาดทุน แต่ปีนี้ก็ตั้งใจไว้ทำให้ดีครับ ดีกว่ารอบที่ผ่านๆมา ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ต่อไปก็ ถ้าข้าวงอก คงไม่ต้องข้าวงอกนะครับคงน่าจะมาล้อมรั้วเร็วๆนี้ครับล้อม ตะข่าย สีฟ้านะครับล้อมให้ ป้องกันเป็ดไก่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ฝนเริ่มทิ้งช่วงไปอีกแล้วนะครับ ถ้าหว่านแล้วฝนมาสัก อีกรอบสองรอบก็ให้ดินมันชุ่มเลยก็น่าข้าวน่าจะงอกดีนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มา ทำคลิปเกี่ยวกับ การหว่านข้าวนาปีครับข้าว105นะครับ ก็ไม่ได้อัพคลิปนานแล้วครับ ก็เลยแบบหาอะไร ถ่ายทำบ้างครับเดี๋ยวชาวบ้านเขาว่าหายหน้าหายตาไปไหนไม่เคยทำคลิปลงเลย คลิปปลาก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำเลยครับ ส่วนคลิปปลาเราลงไปรอบสองแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเท่าไหร่เลย โอเคครับก็ มาถ่ายให้ชมครับว่าวิธีการ ไถแล้วก็คาดในตัวเลยพร้อมกันเลย คือ ไม่ใช่ว่า ไถปุ๊บแล้วก็ หว่านข้าวแล้วก็ไถแล้วก็กบนะไม่ใช่ครับเราไถก่อนรอบหนึ่งครับเนี่ยฝั่งนี้ไถก่อนรอบหนึ่ง ไถตากดินนะครับตากดินไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้ว ต่อไปก็มาหว่านข้าวแล้วก็ไถกบเลยครับคาดพร้อม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ